นี่คุณยายใส่ไปแล้วจ้า คือเคลือบไปด้วยถั่ว ผัดไทยเคลือบถั่วเลยก็ว่าได้นะคะ จะบอกว่าแบบว่า ถั่วเคลือบไปหมดเลยนะคะ จะมีความหวานความหอมของถั่วค่ะ แล้วก็มีความเค็มเปรี้ยวนิดนึงนะคะ ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็กินกับมะนาวก็ได้มะเฟืองก็ได้มะม่วงก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่อง Momakin ชาแนลนะคะ ตอนนี้นะคะ โมก็อยู่ที่ตำบลหนองแม่ไก่ค่ะอำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทองนะคะ ติดกับวัดบ้านแกเลยค่ะ วันนี้นะคะ โมจะพามา ร้านผัดไทยโบราณโบราณเลยนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงเลยค่ะทุกคนค่ะ เป็นผัดไทยคุณยายสำเริงกับคุณยายสุรินทร์นะคะ นั่นก็คือร้านผัดไทยยายสำเริงนะคะ เป็นผัดไทยเตาถ่านค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะ ไป พามา นี่ค่ะ ร้านเขาอยู่นี่นะ เล่นไว้ได้นะ
ทานกี่จานจ้า
นี่ค่ะ <laughs> ทานนี่เลยค่ะ
จะทานนี่เปล่าจ๊ะ ฮะ
โอเคค่ะ สวัสดีคุณยายสำเริงกับคุณยายสุรินทร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
จ้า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  อันนี้สองจานจะมา
เป็นผัดไทยเตาถ่านนะคะ
ได้เลย
นี่
ปลาช่อนตัวเบลอเลย
ขออนุญาตดูการทำหน่อยนะคะ ทางร้านเขาใช้ไข่เป็ดเลยนะจ๊ะ
จ้า
นี่
ไหนแฟนที่ไหน
ขายกันอยู่2คนจ้า
โอ้ย ทำแล้วด้วย
ตอนนี้ราคาผัดไทย30ต่อจานนะคะ เพราะว่าของขึ้นเนาะ
เมื่อก่อน25เอง
เมื่อก่อน25นะคะ
เพราะว่าน้ำมันหมูก็โลมัน3 โล 100แล้วก็น้ำ
ค่ะ
และไข่ก็ลูกละ3 บาทนั่นไงแล้วก็พอไหวไง
อืม ค่ะ
จ้ะ ทีนี้มัน เพิ่งขึ้นไปเมื่อครั้งที่แล้วนะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วขายอยู่
อ๋อค่ะ
มาเมื่อขึ้นเมื่อที่แล้วเอง
ค่ะ วัตถุดิบขึ้นเราต้องขึ้นเนาะ
ใช่ จ้ะ
ไม่งั้นไม่ไหวนะคะ ร้านนี้เขาขายผัดไทยอย่างเดียวเลยนะคะ เป็นผัดไทยโบราณเตาถ่านค่ะ ขายแค่สัปดาห์ละ3วันก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ขายตั้งแต่9โมงเช้าจนกว่าของจะหมด นะคะ เส้นแค่2โลนะคะ เพื่อนต้องรีบมานะคะ นี่อันนี้อะไรเอ่ย
เดี๋ยวที่ส่งครัว
ถั่วลิสงนะคะ
ตำเองจ้ะ
นี่ค่ะ ตำเองเลยใช่ไหมคะ
ตำเองคั่วเอง
อ๋อ
ไม่ ได้ซื้อมาจากตลาดแบบสำเร็จรูปนี่ตำเอง
ค่ะ ค่ะ
เหมือนไม่ได้มาขายของเหมือนมานาเลยนะ
อืม บรรยากาศดีๆนะคะริมทุ่งนาเนาะ อืม
ใส่กระมังนู่นนะ เอาซอพี่มาติดเลย
นี่ค่ะอยู่กันสองคนนะคะผัดคนนึงแล้วก็ห่อคนนึงนะคะ ขายมาประมาณ30ปีแล้วนะคะ
น่าก็จะฝ่าด้วยซ้ำเพราะแม่ก็ขายอยู่
น่าจะกว่าใช่ไหมคะ
ฝ่าเพราะแม่เสียไปหลายปี
อ๋อนี่ค่ะ วัตถุดิบอะไรก็อยู่ในสำรับนะคะเนี่ย ครอบในสำรับเรียบร้อยนะคะ นี่เสร็จแล้ว
ข่าวไหมนะพี่เลอ เอาข่าวมาไหม
อืม
ไอ้ส่งมันสั่งสองห่อไงข้าวเปล่า
สองห่อเผ็ดห่อขาวห่อ ของไอ้สุ
ก็ไปให้เดี๋ยวหนูไปให้ก็ได้
นี่ค่ะอืม
แล้วของไอ้สุมันกินเผ็ดไม่ได้เลย
มีสองรสเหรอครับ
มีขาวมีเผ็ด
มีเผ็ดกับไม่เผ็ด
อ๋อมีเผ็ดกับไม่เผ็ดนะคะ
เผ็ดไม่เผ็ด
อ่ะ เดี๋ยวเราดูกันอีกจานหนึ่งนะคะ ไฟแรงเลยตอนนี้ อ๋อเส้นเนี่ยไปผัดอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่
อืม ผัดเอาไปใส่ไข่นะคะ ก็มีการผัดสองรอบนะคะ
เอามะนาวให้อย่างเดียวนะพี่เล ไอ้สุ
มันแหละมะม่วงมั่งกินมาเฟืองมันแหละมันกิน
วางข้างๆเลย
โอ้มัน กินได้ไม่กล้า
แต่ผักมันต้องใส่
ไม่ใส่อยู่เลย
ไอ้ตู่มันไม่ใส่มันคกมันยังไม่ใส่
ไม่ต้องใส่ผักไม่ชอบกิน
ไม่ใส่ไอ้สุใส่ไม่ได้
ไม่ใส่ ไม่ต้องผักไม่ต้อง
ไอ้ตู่ตรงใส่รอบนี้จะได้เพราะลูกมัน เขาต้องไปเที่ยว
ท้องเสื่อมเลย
นะ
ท้องใหญ่
แม่กลัวรอบนี้ รอบแรกมันทำงาน
หอมไข่จังเลยค่ะ
ขาดทุนไป
นี่
เดี๋ยวขอไอ้สูนี้เอาไอ้นี่เลยนะผมกัดสองอันนะ
เตาถ่านแบบ กลิ่นหอมมากๆเลย
แล้วบ้านยายอยู่ไกลไหมครับเนี่ย
ข้างใน
ข้างในถัดไปสองหลัง ต้องใช้รถเข็นออกมา
ขาดหลังนี้เป็นหลังแล้วแต่ นะ
ใช้รถเข็นออกมา
นี่เสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนั้นห่อปะคะ
อ๋อ
นี่เป็นแบบใช้ใบตองนะคะ คุณยายสุรินทร์เป็นคนห่อ นี่30 บาทนะจ๊ะ ใบตองนี่คือต้นจากที่บ้านเหรอคะ
ที่บ้านค่ะที่บ้าน
สีสันน่ากินมากค่ะทุกคนค่ะนี่ เป็นสีเข้มๆนะ แล้วก็ใส่อะไรเอ่ยนั่นอะไรคะ
มะเฟืองค่ะ
อ๋อมะเฟือง
เอ็มนิดนึง มะนา
เป็นสูตรใส่มะเฟืองมะนาว
ว
อะไรจ๊ะ มะม่วง โอ้โหสูตร3ความเปรี้ยวเลยนะคะ <laughs> 3เกลอเลย
ถามเตยเลย
มะเฟืองมะม่วง
ถ้าไม่ทานก็นั่นได้เนี่ยเขี่ยออกค่ะ
อ๋อค่ะ
บางคนเขาชอบเขาจะเอาทุกอย่าง
ค่ะ
เออแม่ห่อแจ๋วเลย
ถ้ามาก็สั่งได้เลยเผ็ดหรือไม่เผ็ดใช่ไหมจ๊ะ
จ้าจ้าจ้า
นี่เลย สวยจังเลยค่ะห่อแบบประณีตเลย นี่
มาเดี๋ยวไปส่งให้
ต้อง
นี่ค่ะบรรยากาศนะคะระหว่างรอผัดไทย
กินมาแต่เด็กเลย
กินเด็กอยู่โรงเรียนมาเลยเนี่ยยายสั้นเนี่ย
นะแบบ เหมือนเป็นร้านญาติพี่น้องเนาะเขาก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บรรยากาศเป็นกันเองมากๆเลยค่ะนี่ค่ะบรรยากาศนะคะ ผัดไทยบ้านแกอร่อยลิ้นชิมรส อร่อยลิ้มชิมรสนะคะนี่ แบบนี้เลย ระหว่างรอผัดไทยนะคะ
เดี๋ยวซื้ออะไรไปให้ต้องทะต้องดมโทรบอกก่อนเดี๋ยวบางทีไม่อยู่
บรรยากาศกันเอง
โทรก็บอก ร้านไม่ วันนั้นไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปไหนมันอยู่วัดหลวงพี่เป็ดโทรมาบอก วันนี้ทำท่าเหมือนจะหิวอ่ะ
ใคร
หลวงพี่เป็ด เดี๋ยวก็ซื้อไปให้3 กล่อง3 คน 3 คน
เป็นไงบ้างเธอ
ฮะ
เป็นไงบ้าง
นึกว่ามานา
นึกว่ามานา <laughs> ชอบไหมบรรยากาศแบบนี้ แม่กินอย่างอร่อยอ่ะ
ไม่หวานไม่เปรี้ยวบอกได้นะลูก
ลูกค้าเขามาเรื่อยๆนะ
ผัดไทย1,700
1,700
อืม
ทำไมอ่ะ
จานละ1,700
ทำไมอ่ะ
เติมมันมา
อ๋อ <laughs>
เติมน้ำมันมา
ค่าน้ำมัน1,700นะ
ไปแล้ว
เอ๊เขามีแคปชั่นดีๆนะเนี่ย
ต้องห่อนะ
สองห่อจืดห่อเผ็ดห่อให้ไปแล้วแจงกลับไป
ตอนแรกเขาจะเอาห่อเดียวแล้ว
เนี่ย ผัดไทยบ้านแกอร่อยลิ้นชิมรสนะคะ
สั่งข้าวมันไก่ด้วย
ซื้อสารมาอย่างเดียวไอ้ของเราก็ไม่ต้องไปนี่มันมารวมกันเลย
นี่เขารวมมาเลย
เราก็เอาแต่สารมาตั้งแล้วของ
ใช่เดี๋ยวของเราก็ซื้อเองได้ถ้าเกิดเรากลางๆอ่ะไม่อันนี้เขาเมามันก็อย่างนี้เนี่ย
ใช่เมาอย่างนี้นะเบ็ดเสร็จมันก็ต้องอย่างนั้นเลย
เบ็ดเสร็จ ก็เขาคนเดียวค่ะก็ไม่ดีเขาก็เอาอย่างนั้นเนี่ย
ไม่เอาอย่างนั้นใครจะทำให้เขา
เรามีน้อยเขาก็ทำคิดน้อยให้เรา ผมเคยไปถามแล้ว
ถามว่าเขามีเงินเท่าไหร่ ยายเหรียญฉันมี28,000พอไหม28,000มันเหลือ เลยเขาก็เอาแค่25,000น้ำหนักมันต้อง30,000
ทำสาร
นี่เขาทำให้
ตอนนี้น่าจะตกสัก40,000
ของเรา
ค่าแรงนะสองคนเท่าไหร่
ผมเหมาเขา
เหมาเขา
ไม่วันหลังมันจะแค่ไปเทหน้าบ้านอ่ะมันจะจ้างสองคนไปทำให้หน่อย เดี๋ยวหนูนี่ก่อนให้ ได้งบมาก่อน
โอ้โหผมก็คงงานผมบ้าเลย
ใช่จะบอกให้ฟังเฉย
ว่าง
ต้องนู่นแหละ อีก2 เดือนเนี่ยหนูถึงจะให้ไปทำหน้าบ้านหนู
แต่งั้นละได้ พอจะ3-4ที่เลยเนี่ย
เพราะว่าหนูถามไว้ก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะจ้างไปทำ เพราะเดี๋ยวจะเอาแผ่นแค่แผ่นเดียวพอนะไอ้ปูนไปปั่นรถมาเทแล้วก็เกี่ยให้ทางขึ้นทางลง
ทางเข้าลง
ใช่ใช่มันแตกเลยจะทำเลย
ห่อปราณีตมาก
2 คิวครึ่ง
ห่อสวยค่ะ
เป็นดีดีไม่ต้องมือ
ผสมมือมันมีน้ำยงน้ำยา
ผสมให้
ก็ห่อไปให้นั่นไปก่อนไม่เดี๋ยวค่อยใส่
ทำให้มันเสมอ
ปรับ
ตามสบายเลยค่ะ
จ้างไปทำอย่างนั้น ไปเทียบปูนให้หน่อย
แค่แม่ถูกป่ะ
ใช่
แล้วไปขายที่ไหนอ่ะ
ไม่ได้ขาย
ขายแล้ว
ติดใส่มาใส่โทรศัพท์กระเป๋าตังค์มาที่เกียจถือ
มันไปโรงเรียนมั้ยล่ะ
ฮะ
ไอ้ตัวเล็กอะ
ไม่ไป
เลิกเรียนแล้ว
เลิกเรียนเทคนิคไม่ไป เรียนจบม.3 แล้ว
เห็นมันเรียนอ้าวไม่ไปซะแล้ว
ไม่ไป
พ่อแม่เนี่ยส่งให้เรียนนะไม่ค่อยเรียนหรอกเดี๋ยวเวลาทำงานก่อสร้างทำงานที่บอกกูเหนื่อยจัง
นั่นแหละ
กูเรียนก็ดี
มันเจอคำพูดนี้เจอมาแล้วกับไอ้หลานก็พูดแล้วไอ้เบน
มีหลายคน
ไอ้เบนพูดแล้วว่าตอนเรียนป้าเรียนหนูไม่เรียนหนูเรียนสักก็ดีเหนื่อยจังเลยทำงานทำงาน
จัง
ไอ้เนี่ยย้ายกูก็จะไม่ใช่เนี่ย
เขามีส่งให้เรียนก็
ให้ทำนาเลย
เอาให้นะเลยนี่ของไอ้โบใส่ไข่2 ลูกของเจ้าใส่ไข่ลูกหนึ่ง
ไอ้โบใส่ไข่2นะเลย
เดี๋ยว
แล้วก็ของยายปานีไม่ใส่ไข่ไม่เกี่ยวเปล่า เดี๋ยวมันมาเอา ไปแล้ว
ไม่รู้ทีนี้
สร้างกี่ห่อ สั่งกี่ห่อ
3 4
หนูได้
เสร็จแล้ว
ได้แล้วเนี่ย
นี่ไงได้แล้วจ้ะ
เนี่ยสวเขาจะทำอย่างนี้เนี่ย
4 ห่อชั่วโมง
สวใช่ไหมคะ
สว
สี่
แย่ไม่ได้เลยนะแซวหน่อยลง
สวแปลว่าอะไรคะ
สวสูงวัยอ่ะ
ขึ้นด้วย
สูงวัยนะคะ
ไม่ขึ้นนะเพราะว่ามันไม่ใช่เหมือนเมื่อ
เนี่ย
นี่เรียบร้อยค่
ก่อนไม่ว่าอะไรอยู่แล้ว
เนี่ยสวเขาก็จะ
ะ
อุตส่าห์มานั่งผัดให้แกกินเนี่ย
ทำกันอย่างนี้เนี่ย
ขอบคุณครับ
โอ้ ขอบคุณค่ะตะเกียบตะเกียบตะเกียบ
นี่ได้แล้วค่ะ
เปลี่ยนไปเลยนะ
เกียบอะไรอ่ะ
สี่อัน
แป้งมาสี่อัน
ขอบคุณค่ะ
แล้วน้ำไม่กินเปล่าน้ำไม่กินสักขวดแก
นี่มี
น้ำ
ให้
ไม่เอาจ้า
มี น้ำกินเปล่า
น้ำเขามี
ไม่เอาเอาเถอะ
ได้แล้วอันนู้น
นี่
มะเฟืองค่ะอันนี้คือแบบหั่นแล้วเนาะแล้วก็เป็นมะม่วง
สองจานผัดทีเดียวเผ็ดหมดทั้งคู่ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อเป็นสองจานใช่ไหมจ๊ะ
คุณยายเอาเลยใช่ไหมจ๊ะ
กันเลย
ได้ค่ะไฟกำลังแรงเนาะ
เอาเลยจ้ะ
ได้ค่ะเริ่มจากใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ตอกไข่จ้า นี่ 2 ฟองจ้า ขออนุญาตเปิดอันนี้ได้ไหมคะสำหรับ
ได้ค่ะ
นี่ ไปดูทางด้านนู้น นี่ค่ะคือเส้นกับถั่วงอกที่ผัดเอาไว้นะคะนี่ ใส่ไปจ้า เป็นใช้ไข่เป็ด บรรยากาศดีนะคะตรงนี้ไม่ร้อนเลยเนาะ ไม่ต้องใช้พัดลมเลยอ่ะ หมดกะละมังนี้มีอีกไหมคะยาย
มีถั่วงอกนะ
มีนะคะ เขาก็แบบเหมือนแบบเกลี่ยๆนะคะไปรอบๆกระทะอันนี้ใส่อะไรจ๊ะ
หนูไม่ลูก เอาอาวุธไปก่อนอาวุธ
ตั้งฉ่ายปะคะ ตั้งฉ่ายนะคะ
ลืมหยอดยายลืมหยอดขวดเล็กเลย
นี่อะไรจ้าน้ำตาลจ้า
ขวดเล็กเลย
อ๋อก็คือตอนที่ผัดเส้นกับถั่วงอกยังไม่ได้ปรุงนะคะ
จ้ายังไม่ได้ปรุง
ใส่น้ำตาลไปจ้า คุณยายก็ ใส่ฟืนไปเรื่อยๆนะคะ
ชอบหวานไหมคะชอบหวานไหม
เอาปกติเลยค่ะเอารสแบบปกติเลยนะจ๊ะ
จ้า
ก็อันนี้คือปรุงก่อนนะคะแล้วก็ เดี๋ยวค่อยใส่ถั่วลิสง อันนี้ถั่วลิสงที่คั่วเองนะคะ
คั่วเองค่ะ
นี่
จะหมดหรือยัง
นี่คุณยายใส่ไปแล้วจ้า
อัน
อืม
นี้ที่นาคุณยายเหรอครับ
นะ
อันนี้ที่นาคุณยายไหม
ไม่ใช่ค่ะ แบบว่าเขาเช่า
น่ากินมากค่ะ
นาของญาติพี่สาวแม่ทีนึงเมื่อก่อนฉันก็ทำเนี่ย
อืม
อ๋อแล้วคุณยาย
เดี๋ยวนี้
ใส่ถั่ว
มาเช่า
ไม่ไหวแล้ว
ไปเพิ่มนะคะ
ขายเหรอครับ
ก็เขาก็เช่าทำ เช่าทำหลานเขยเช่าทำ ทีแรกฉันก็ทำอยู่นี่แล้วก็เลยปลูก
อืม
ขอก็ปลูก
อ๋อ
ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่
อ๋อนี่คุณยายทำนาเหรอ
เมื่อก่อนทำนาเนี่ยนาผืนนี้ฉันทำอยู่
อ๋อเมื่อก่อนทำนา
ตอนนี้ให้หลานเขยทำ
อ๋อ ค่ะอันนี้ให้หลานเขยทำ สวยจังเลยที่นา
ไม่ใช่นาของยายเองหรอกนาของพี่สาวแม่อีกทีหนึ่ง
อ๋อค่ะ
ก็ทำแบ่งครึ่งให้เขา
ค่ะ วันนี้
เหนียวนึ่งมีแต่สังขยาฟักทอง เยอะ อ้าวจ่ายไม่10 บาท
ฮัลโหล
แม็กกี้
อะไร รายการสั่งไปที่ไหนนะ
เขาจะทาน
อ๋อทานตรงนี้
จ้า
ถ้าหากว่าสั่งไปไกลห่อ
มะม่วง
ได้
มา100 โลครับเนี่ย
นะมาไกลเนี่ย
มา 100 กว่ากิโล
มาจากไหนเนี่ย
เดี๋ยวขอสวน
โอ้โห
มาไกลจังพระคุณ
นี่ค่ะเรียบร้อยนะคะ
เอาเลย
ลูกค้ามาสั่ง4ห่อเลยนะคะ เดี๋ยวเรากินของเราเลยดีกว่า หอมมากเลยอ่ะ
วนระเบียบเข้าป่า
คือเคลือบไปด้วยถั่วผัดไทยเคลือบถั่วเลยก็ว่าได้นะคะ ร้อนๆเลย อือหือ
นั่งก่อนนะ
อื้อหือ
สี่ห้อง
วางนี่ดี เออ
อืม อืม ขอกินมะเฟืองหน่อย
เผ็ดมะเผ็ดทั้งหมดใช่ป่ะ
ครับ
อือหือ ครั้งแรกที่เคยกินมะเฟืองนะคะ ผัดไทย
นั่นไงตะเกียบมันนี่อยู่นั่น
จะบอกว่าแบบว่า ถั่วเคลือบไปหมดเลยนะคะจะมีความหวานความหอมของถั่วค่ะแล้วก็มีความเค็มเปรี้ยวนิดนึงนะคะ ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็กินกับมะนาวก็ได้มะเฟืองก็ได้มะม่วงก็ได้นะคะแต่โมชอบแบบนี้เลย แล้วก็ปรุงเผ็ดอะไรมาเรียบร้อยแล้วค่ะคือครบเครื่องเลย
เย็นเลย เย็น
บรรยากาศดี
ห่อเท่าไหร่เนี่ย
30 จ้ะ
อ๋อ 30นะจ๊ะ
10
อืม
สี่ห่อเท่าไหร่120นะ
จ้า
ดีเลย
มะม่วง
ไม่ได้กินนานเลย
เอาน้ำลง
หยุดกันบ้างนะ
ย้ายตามลงร้อน
มันจะด่าเขากำลังไลฟ์สดมันด่าเดี๋ยวเขาเข้า
อืม
ยูทูบเขาเข้ามา
ไอ้นี่
โอเคค่ะเมื่อสำหรับคลิปนี้โมขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายค่ะ
4 โมงแล้ว